สวัสดีค่ะพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รอบนมัสการในเช้าวันนี้นะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำอธิษฐานเช้าแล้วก็คำแบ่งปันเช้าพระเจ้าอยู่กับเราเสมอเอเมนไหมคะ และ วันนี้นะคะจอยอยากจะแบ่งปันกับพี่น้องก่อนที่เราจะได้เริ่มนมัสการนะคะ จอยเป็นคนหนึ่งที่ขับรถแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่บนถนน เป็นเวลาที่มากเหมือนกันนะคะทุกครั้งที่เรา ขับเคลื่อนออกสู่ถนนเนี่ย จะมีเสียงเตือนให้เราคาดเข็มขัดนิรภัยอยู่เสมอนะคะพี่น้อง แล้วก็ถ้าหากว่ารถ ที่ถูกสร้างออกมาอย่างดีเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารเนี่ย มันจะไม่หยุดร้องจนกว่าเราจะทำตามเสียงเตือนนั้นให้คาดเข็มขัด และบางรุ่นนะคะเราไม่สามารถที่จะออกตัวรถออกไปได้เลยถ้าเราไม่ยอมคาดเข็มขัด การดำเนินชีวิตของเรา กับพระเจ้าก็เหมือนกันนะคะ ทุกครั้ง เราจะได้ยินเสียงเตือนนั้นเสมอ เสียงเรียกบางอย่าง ที่ให้เราเชื่อฟัง แล้วก็ทำตาม ก่อนที่เราจะนำตัวเองเข้าสู่อันตราย ดำเนินชีวิตออกไป เสียงนั้นจะไม่หยุด จนกว่าเราจะทำตาม และเชื่อฟัง และกลับมาสู่สภาวะ ของความปลอดภัย และ ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ เรายังได้ยิน เสียงเรียกของพระองค์ ในทุกครั้งที่เรานมัสการ ในทุกครั้ง ที่เราฟังพระวจนะของพระเจ้า ในทุกครั้ง ที่เราเฝ้าอธิษฐานภาวนา ให้เราได้ลุกขึ้นยืน และนมัสการพระเจ้าด้วยกัน ที่ฉันเฝ้าภาวนา ได้ยิน เสียงเรียกมาจากเบื้องบน เป็นเหมือนเสียงกระซิบข้างหู เราภายในด้วยความสุขล้น บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว ทุกครั้ง ที่ฉันเฝ้าภาวนา ได้ยิน เสียงเรียกมาจากเบื้องบน เป็นเหมือนเสียงกระซิบข้างหู เราภายในด้วยความสุขล้น บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว หมดใจ เรียกร้องให้เธอทั้งหัวใจ หมดกายเรียกร้องให้มอบถวาย หากเป็นสิ่ง ที่พระวิญญาณอยากให้ตัดสินใจ ฉันพร้อมจะไป ฉันพร้อมจะเป็นทุกอย่าง ทุกครั้ง ที่ฉันเฝ้าภาวนา ได้ยินเสียงเรียกมาจากเบื้องบน เป็นเหมือนเสียงกระซิบข้างหู เราภายในด้วยความสุขล้น บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว เอเมน ถ้ากลับมาถึงเรื่องของรถนะคะ วันนี้เนี่ย จอยก็มีอุปกรณ์หนึ่งนะคะพี่น้อง ซึ่งมันดับเสียงเตือนนั้นในรถของจอยไปแล้วนะคะ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ เสียงเตือนของพระองค์ในชีวิตของเรายังอยู่ เอเมนไหมคะ ไม่มีสิ่งใดที่ดับเสียงเตือนหรือว่าเสียงเรียกของพระเจ้าไปจากเราได้ เพราะทรงรับเราเป็นของพระองค์แล้ว เอเมนไหมคะ เราเชื่อในความรักมั่นคงของพระเจ้า และเราเป็นของพระองค์ ให้เราได้ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน ฮาเลลูยา ความรักของพระองค์สูงส่งเหนื นือกว่าฟ้าสวรรค์ ความชอบธรรมพระองค์ มันคงเหนือภูเขาสูงใหญ่ ข้ามีความมั่นใจ ในพระเจ้าผู้เป็นความรัก จิตใจข้ายินดีต่อหน้าพระพักตร์ของพระบิดา ร้องว่าฮาเลลูยา ข้าเป็นของพระองค์ ฮาเลลูยาพระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์ นิรันดร์กาลพระองค์รักข้าก่อน ในความรักพระองค์ ความหวาดกลัวต้องหลีกหนีหาย ทรงเป็นแสงที่ฉายเหนือความอายและความมืดมน พระองค์อยู่ข้างเรา แม้เผชิญกับความทุกข์ทน ข้ามีความยินดีในชัยชนะของพระเยซู ร้องว่า ข้าเป็นของพระองค์ ฮาเลลูยาพระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์ นิรันดร์กาลพระองค์รักข้าก่อน จะความมืดหรือความตายอันตรายก็ไม่อาจจะพรากเราจากความรักของพระคริสต์ ด้วยเหตุนี้เราจึงมีชัย จากความมืดหรือความตายอันตรายก็ไม่อาจจะพรากเราจากความรักของพระคริสต์ด้วยเหตุนี้เราจึงมีชัย ร้องว่าฮาเลลูยา ข้าเป็นของพระองค์ ฮาเลลูยาพระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์ นิจนิรันดร์กาลพระองค์รักข้าก่อนร้องว่าฮาเลลูยาข้าเป็นของพระองค์ ฮาเลลูยาพระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์ นิจนิรันดร์กาลพระองค์รักข้าก่อน เอเมน ทรงสัญญาว่าจะอยู่กับเราเสมอนะคะในเฉลยธรรมบัญญัติ ได้ให้ความมั่นใจกับเราว่า ผู้ที่ไปข้างหน้าท่านคือพระเจ้า พระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วย พระองค์จะไม่ทรงปล่อยให้ท่านล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่านเสีย อย่ากลัวและอย่าขยาดเลย พระสัญญาของพระเจ้าเชื่อถือได้เสมอเอเมนไหมคะความรักของพระองค์ความชอบธรรมของพระองค์นั้นมั่นคงยิ่งใหญ่บอกคนข้างๆว่าแค่เรามีพระองค์เกินพอเอเมนไหมคะ ให้เราได้สรรเสริญพระเจ้าด้วยบทเพลงอีกบทเพลงหนึ่งค่ะ ใจยังไม่รู้ ว่าเพลงเพลงนี้มอบให้พระองค์ผู้เป็นความหวัง เป็นพลังและเป็นทุกสิ่งที่หัวใจต้องการ เราจึงมาร้องเป็นเพลงบทใหม่ถวายองค์จอมราชาโลกนี้จะไม่มีค่าถ้าไม่มีพระองค์ให้เราร้องชื่นชมขับรถความที่พระองค์นั้นไถ่ฉัน แค่เรามีพระองค์แค่เรามีพระองค์ แค่นั้นก็เกินพอ เป็นความหวั ง เป็นพลังและเป็นทุกสิ่งที่หัวใจต้องการ ผู้เป็นความหวัง เป็นพลังและเป็นทุกสิ่งที่หัวใจต้องการ เราจึงมาร้องเป็นเพลงบทใหม่ถวายองค์จอมราชาโลกนี้จะไม่มีค่าถ้าไม่มีพระองค์ให้เราร้องและชื่นชมความงดงามที่พระทรงไถ่ฉัน แค่เรามีพระองค์แค่เรามีพระองค์แค่เรามีพระองค์ แค่นั้นก็เกินพอ แค่นั้นก็เกินพอ เอเมน แค่เรามีพระเจ้านะคะ เราก็มีทุกสิ่งเราเชื่อเช่นนั้นเอเมนไหมคะ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นผู้เดียว เป็นเถาองุ่นที่เที่ยงแท้ พระองค์ บำรุงเลี้ยงจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบพระคุณที่ทรงช่วยข้าพระองค์ ให้ติดสนิทในพระองค์ เพราะหากขาดจากพระองค์แล้ว ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่อาจจะเกิดผลใดเลย ขอโปรดทรงนำข้าพระองค์ ให้ได้กลับมาใกล้พระองค์ หากมีเวลาใด ที่ข้าพระองค์ออกห่างไป ขอพระคุณที่ทรงช่วย ข้าพระองค์ไว้ ให้เป็นของพระองค์เสมอ อยากให้ชีวิตนี้ เป็นของพระองค์เท่านั้น อยากจะให้ความฝัน สอดคล้องในน้ำพระทัย ให้เขาไว้ต่อเสียงพระองค์ ให้มันคงในทุกเส้นทาง ไม่ ห่างเหินไปจากพระองค์ โปรดทรงนำชีวิต ในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้าหวั่นไหว ให้ข้าเข้าใกล้พระองค์ ให้ความรักเต็มล้นหัวใจ อบอุ่นในความรักพระองค์ จากวัน นี้และตลอดไป ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวัน สนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกวัน โปรดทรงนำชีวิต ในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้าหวั่นไหว ให้ข้าเข้าใกล้พระองค์ ให้ความหวังเต็มล้นหัวใจ อบอุ่นในความรักพระองค์ จากวันนี้และตลอดไป ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวัน สนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกวัน ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวัน สนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกวัน ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกวัน ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน เฝ้าทูลวิงวอนทุกครั้งที่ได้เริ่มวันใหม่ ขอทรงเปลี่ยนจิตใจ ของข้าในวันนี้ เพราะว่ารู้เมื่อข้ายอมเชื่อฟังพระองค์ทรงประทานสิ่งที่ดี ชีวิตที่มี จะไม่เป็นเหมือนเดิม ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จัก น้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณ นมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่ พระองค์ ชีวิตที่เหลือเปลี่ยนข้าให้เป็นเหมือนพระองค์ ให้รักเต็มล้น จากหัวใจจนส่งไป ในวันนี้ข้าพร้อมยอมเชื่อฟังโปรดทรงนำทุกการตัดสินใจ ให้ข้าดำเนินอยู่ในความชอบธรรม ให้พระองค์ทรงช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้ารู้จัก น้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณ นมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่ พระองค์ ให้พระองค์ท องค์ช่วยเปลี่ยนและสร้างหัวใจ ขึ้นใหม่ เพื่อสอนให้ข้า รู้จัก น้ำพระทัย ข้าขอถวายวิญญาณ นมัสการเสมอไป เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่ พระองค์ เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่พระองค์ เป็นเครื่องบูชาที่หายใจแด่ พระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้า ที่ทรงรับการมอบถวาย แม้จากภาชนะดินที่ไร้ค่านี้ ไว้ในพระหัตถ์แห่งการสร้างใหม่ของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นผู้สร้าง พระองค์ทรงเป็นผู้ปั้นแต่งชีวิตของเราทั้งหลาย ให้มีคุณค่า มีความหวัง มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้เสมอ มีพลัง ที่จะเกิดสิ่งดีๆ ในทุกลมหายใจของเราทั้งหลาย ขอบพระคุณที่ปกป้องเราไว้ให้อยู่ในความปลอดภัย และหยุดใกล้พระองค์ เราขอบพระคุณพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน